สวัสดีครับพี่น้องนี่สวัสดีสาวลำดวนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ๊บอยหรือไอทิดบอยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พา
ทีม
หรือหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตาน้อยนะค
กันนอน พากันนอนบ่หลับพี่น้อง
เออ
ะ
พากันนอนบ่หลับบัดนี้ก็เลยพากันนั่งสูเว้านัวหัวม่วนกันไปตามประสา
เกตาน้อยก็ได้
เนาะ มื้อนี้เราก็พักเราพัก อั่น แรมกันอยู่ที่
สิ
อ่าบ้านบ้านนาติเพิ่นเอิ้น
บ้านนา
บานหน้า
บ้านนาอำเภอ
อิหยัง
กันทรลักษ์
กันทรลักษ์
จังหวัด
กันทา
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับพี่น้องตอนนี้ก็สิเวลาประมาณ
ดี
ตีสองสิตีสามแล้วมันเป็นเวลาทำงานของเราเนาะ
แม่นมันบ่ชินค่ะ
มันเป็นเวลาทำงานแล้วบัดนี้ก็พักผ่อนเต็มที่แล้วก็พอพากันอยากนอนบัดนี้สาวลำดวนกับไอ้ทิดบอยก็เว้านัวหัวม่วนกัน
ไอทิดบอย
มื้อนี้ก็เลยเป็น
<laughs> ติด
มื้อนี้ก็เลยเป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องก็เลยแบบว่าตะกี้พี่น้องครับพี่น้องเคยติดตามไก่นี่สิรู้เดะว่าตะกี้สำตะกี้ไก่เฮ็ดอ่า
สัมภาษณ์แดน
อันนี้แรกแรกเฮ็ดคลิปแรกแรกแต่กี้ไก่ก็สัมภาษณ์อ่าทีมแดนซ์ของเราสัมภาษณ์บุคลากรที่อยู่ในวง
ช่วง
บัดนี้มื้อนี้ไก่ก็เลยเออคิดได้ก็เลยว่าสิมาสัมภาษณ์ไอ้ทิดไอ้ทิดบอยนี่แหละพี่น้องให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราได้รู้จักกันนะครับเนาะเอาพี่บอยรายงานตัวชื่อชื่อชื่อแท้นามสกุล
เอาซื้อเอาซื้อแท้ตี
อืมชื่อแท้นามสกุลแล้วก็ชื่อนามแฝงเนาะ
คืออยากอายแท้
เอา นายหยังเว้าไป
โซเอามาแกงบ่นี่
บ่ได้แกล้งดอกหม้อกำลังฟดแล้วเดี๋ยวนี้
เออ เออ ซื้อ
เออก็สวัสดีค่ะ
ซื้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเออ ชื่อหยังบอกเพิ่น
อันซื้อนายเสถียรค่ะ นายเสถียรทองสุข
โอ้
เอาซื้อเดี๋ยวกันก็หาดบีดเลยตัวนี้
โอ้เสถียรทองสุข
แม่นซื้อเดียวกันกับฮาร์ดบีท
ฮาร์ดบีตเอาเสถียรทองสุข
ชื่อนายเสถียรทอง
ชื่อเล่นอยู่บ้านพ่อเอิ้นว่าจั่งใด
ชื่อบอย
โอ้ก็บักบอยนี่แหละว่าติ
แม่พ่อตั้งให้ว่า
เออ
ว่าบอย เพราะว่าพ่ออยากให้
อืม บอยที่แปลว่าผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายผมยาว
โอ้ยบอยบอยที่แปลว่าเด็กผู้ชาย
เอ อพี่น้องบัดนี้บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าอยู่ไส
อยู่สกลนครอำเภอสว่างแดนดินค่ะ
เออบอกบ้านเลยค่ะครับ
บ้านตาลเดี่ยว
บ้านตาลเดี่ยว
แม่นชื่อบ้านตาลเดี่ยว คนเขาก็สิเอิ้นบ้านตำบลแวง
ตำบล ตำบลแวงอำเภอ
อำเภอสว่างแดนดิน
สว่างแดนดิน
จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บัดทีนี้
บอกรหัสไปรษณีย์บ่
บ่ <laughs> บัดทีนี้ก็ดีเดะ
จักแล้วสี่เจ็ดสองสี่ศูนย์ค่ะ
เออ เอ อ
การ
แล้ว
เพื่อไว้
ยังเจออยู่
บัดนี้ก็คืออยากถามว่าก่อนสิมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เจ้าเคยสังกัดอยู่อยู่ไสมาก่อนบ่เคยเต้นอยู่ไสมาก่อนบ่
เคยอยู่สาวน้อยอยู่ปีหนึ่ง
แม่นบ่เคยมาอยู่นี่อยู่
แม่น แม่นค่ะ
แล้วก็ห่างหายไปจักสองสามปีติจักปีอ๋อก็เลยได้หวนคืนมาใหม่
ช่วงโควิด แม่น แม่นแต่ว่าก่อนที่จะหวนคืนก็ฤดูกาลที่แล้วก็เคยไปอยู่รัตนศิลป์
อ๋อไปช่วยรัตนศิลป์
และฤดูกาลหนึ่งค่ะ
อืมแล้วบัดทีนี้ คิดจั่งใดบุกับคือแบบว่าหมอลำมันก็มีหลายคณะ แล้วเป็นหยังคือจั่งได้หวนกลับคืน
แม่น
จั่งได้เลือกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เว้า เว้าซื่อซื่อซะ เคย เคยอยู่มาก่อนสาวน้อย งานหลาย
อืม
แม่น งานหลายแล้วเรื่องการเงินเพิ่นก็เป๊ะนำ ก็เลยมา เพราะว่าหนูก็คิดว่ามาหาเงินเนาะ เออ ก็เราก็อยากเลือกวงที่
อืม
ที่งานหลายหลายเออ
อืม
นั่นก็คือ คือก็เลยเลือกที่จะกลับมาวงสาวน้อย
บัดนี้เป็นจั่งใดพอได้อยู่ได้กินอยู่บ่ พอได้ส่งให้พ่อให้แม่ได้ใช้อยู่บ่
ได้อยู่ค่ะ เพราะว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าเราก็บ่ได้
อืม
คันพูดถึงก่อนหน้านี้ก็เคยเฮ็ดงานประจำเนาะ งานประจำมันก็
อืม
ก็ได้เสียค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ
แม่น ค่าที่พัก ห้องพักห้องเช่า ค่าอยู่ค่ากินอีกเนาะ
แม่น แม่น ว่าอยู่นี่เพิ่น เพิ่นก็ยังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินจั่งซี้นะ ก็ประหยัดไปอยู่
อืม
เออ อันใด อันใดถูกปากเราก็กิน อันใดบ่ถูกปากเราก็บ่เป็นหยังเราก็ซื้อกินเพราะว่าขนาดเฮ็ดงานประจำเราก็ยังได้ซื้อกินตลอดแม่นบ่คะ
หาอยู่หากินเออ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
แม่นอือ
แล้วมื้อนี้เป็นจั่งใดบัดนี้ อบอุ่นดีบ่ บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอื้อยอ้ายน้องนุ่งเพื่อนฝูง
โอเค เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าบอยเป็นคนที่เข้ากับคน คนได้ง่ายนำนั่นล่ะ
อืม
อืม ก็อยู่ เว้าง่ายง่ายอยู่กับไผก็อยู่ได้ ขายขำพร้อม
อืม
มักเฮ็ดให้คน
แล้วมันแม่นอีหลีอยู่บ่ได้ยินข่าวว่า อั่น เคยเล่นตลกบ่
โอ๊ย ตลกอยู่ไส
เอ้า เขาคือว่าเคยเล่นตลกบ่ บ่เคยได้เล่นแม่นบ่
บ่ เว้าไป
เอ้า แล้วบัดทีนี้คือเห็น
เล่นอยู่วงไสซั้นเดะ ไป ไปถามว่าเล่น เล่นตลกนี่เล่นอยู่วงไส
เอาแสดง แสดงว่าเขาเจ้าก็เป็นข่าวแค่ข่าวลือมาซื่อซื่อ
เออ หน้าคือตลกบ่ค่ะ
จักแหล้ว เห็นแต่เขาเจ้าเว้าว่าเอ้าคือเห็นถือไมค์ถือหยังร้องเพลงร้องลำเป็นอยู่บ่
หน้าคือยายแด้บ่หัวล้าน ร้องเป็นอยู่
พอร้องเป็นอยู่แม่นบ่
ค่ะ ร้องเป็น
เอาให้พี่น้องฟังจักหน่อยแหน่ จักหน่อยก็ได้ เอาพี่น้องฟังเบิ่งเด้อว่า อ่า เสียงอ้ายทิดบอยสิเป็นจั่งใด
ขอไอก็
พี่น้อง ฝากเลาอีกจักคนแหน่ เป็นแดนซ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ปีแรกพี่น้อง
อย่าซูมหน้าคักหลายผู้กอง
บ่ได้ซูมบ่หยัง บ่ได้ซูมหยังเอา
หน้ามันบ่ได้แต่งบ่แม่นหยังน้อย
พี่น้องท่าฟังอยู่นี่
จะ เลี้ยวคักอีหลีร้อง
เพิ่นรักเพิ่นรักด้วยใจ เพิ่นบ่ได้ว่ามาเบิ่งงามบ่งาม
แม่น
แม่นบ่คะ นี่ล่ะค่ะหน้าสดสดนี่ล่ะค่ะ ก็ร้องเพลงได้อยู่
เอาลองฟังเบิ่งเป็นจั่งใด
อั่น เอา เอา เอาผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพลงไผก็ได้
เพลงใดก็ได้ที่
เออ
เจ้า
เจ้าร้อง
ถนัดนั่นล่ะ
อือ
ได้
อืม
เอา เอา ขอร้องเพลงผู้หญิงแหน่เนาะเพราะว่าก็
เออ ก็ได้ เพราะว่าเราคือผู้หญิง เออ
<laughs> แม่นอยู่บ่คืออาทิตย์บอยคะ <laughs> แต่ว่าที่จริงอะร้องทั้งได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนั่นล่ะ
เออ
แต่ว่าก็อยากร้องผู้หญิง
เอา เว้าเบิ่งบัดนี้
อืม ขอร้องเพลงเอม อภัสรา
ได้ค่ะมันมีมื้อแต่งติ
อั่น บ่เอาเพลงนี้
เอาเพลงใดซั้น
แฟนไปแล้ว
เออโอเค
<laughs> แฟนไปแล้ว
เออ
อั่น ลมซาคนหลายใจเพลงหากิน
เอา เอาว่าเบิ่ง
เออ
ให้เกริ่นบ่
เอาเกริ่นนำจักหน่อย
เกริ่นเนาะ
เออ เออ เออ
เดี๋ยว
<laughs> พี่น้องใจสิขาดแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
ขอ เขาเอิ้นว่าหยังหมาหมาดข้อบ่เขาเอิ้น
พี่น้องใจสิขาดแล้ว
สามสี่ เข้าออกห่วงเป็นพวงกลม ถูกสายลมลมเป็นลาว จักว่าเป็นลมหนาว หรือลมหยังน้อแม่ป่า มาคือบ้า ดอกพัดแห้ง สาวนาหัวใจแรง คิดฮอดบ่าวดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสายเอ้ยโอ้ยลมฝอ
ป๊าด พี่น้องเลาเสียงดีอีหลีเด้อเสียงดีเอาส่ำนี้ล่ะพอเป็นหอม
เสียงลำดวนเลย
ค่ะ
ปากหอมคอ เสียงดีเดะพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเดะ
อันนึกว่ามันสิให้เตย
บ่ คลิปต่อไปคันพี่น้องอยากฟัง
ซ้ายก่อนนะ
คันพี่น้องอยากฟังพี่น้องก็จั่งมา จั่งไอ้คอมเมนต์มาว่าอยากฟัง อ่า อ้ายทิดบอยเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ตั้งแต่อยู่นำกันมาก็บ่เคยรู้เดะเนาะลำดวนว่า
ว่าเราร้องเพลงได้
เออเลาร้องได้เสียงดี
เอาลอง
พอเห็นเลาไปโพสต์อยู่เห็นเลาถือไมค์ก็เลยว่า เอ้ย แม่ใหญ่นี่ร้องเพลงได้ติหรือว่าจั่งใด
ตอนอยู่รัตนศิลป์เพิ่นให้เต้ยนำให้เต้ย
อืม แล้วมาอยู่นี่เป็นจั่งใด ได้ เคยได้มาหลอกมาลัยนำหมู่บ่
อืม คันว่าได้มาลัยบ่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยเต้นอยู่เทิงๆพู้นเนาะ เราเนาะแสง
อืม
สิเต้นอยู่เทิง
บ่
ก็บ่ได้
บ่เคยได้มาลัยเลย
ๆแม่น
ทิปธรรมดานี่ก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่บ่
นอก
พอได้ห้าได้สิบบ่
ก็ได้อยู่ แต่ว่าต้องท่าเพลงที่ได้ลงมาฟ้อหน้าแหน่เดะแม่น
ทางหน้าจั่งสิได้ คันอยู่ทางหลังก็สิบ่ค่อยได้นำเนาะคนก็สิบ่ค่อยเห็น
แม่น
คือบางเที่ยนี่เขาเจ้าอาจสิชอบเรา อาจจะให้กำลังใจเราอยู่เดะ ญ้อนว่าเราอยู่สูง
แม่น
ห่าลางเที่ยนี่ เอ้า บางคนเนี่ยเพิ่นถือเงินยี่สิบบาทกำจนเปียกเดะ บ่กล้าเอิ้นญ้อนว่าย้านแต่เงินน้อยแต่เราบ่ได้คิดดอกว่าเงินสิน้อยสิหลาย
แม่น แม่น
แต่มันคือกำลังใจแม้แต่ควักเราลงมา มาจับมือเราก็ดีใจเดะแม่นบ่พี่บอยเจ้าว่า
แม่นแค่จับมือก็ดีใจแล้วค่ะ
แม่น
แค่เลาว่า อุ๊ย ชอบเวลายิ้ม แค่เพิ่นจับมือก็มีความสุขแล้วอีหลี
อืมแม่น มันเป็นกำลังใจ
แม่น
เอานั่นล่ะ ได้มาอยู่นำกันแล้วเราก็สู้ไปนำกัน บ่ถิ้มบ่ปะกันดอก อยู่กินไปนำกันจั่งซี้ล่ะ รักแพงเบิ่งแยงกัน เจ้าก็นั่งไกลข้อยอยู่ ข้อยมีหยังข้อยก็ส่งให้เจ้ากินอยู่เรื่อยเรื่อยอยู่
ไคอยู่ได้กินทุเลาะทุเรียนนำอยู่
อืม
แจ่วปลาดงปลาแดก
เออ
ลวกพงลวกผัก
เออเลย
เออ
พอได้แอ้มแปะ
เออ
อืม
อยู่
จั่งซั้นล่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ อ่า พี่บอยนำเด้อพี่น้อง เจ้าอายุเท่าใดแล้วลืมถามอายุ
เออ
เพื่อสิได้เอิ้นถูก
ให้เดาได้ อั่น ครูไก่เดากันน่ะ เดาบ่
ฮะ
ครูไก่เดา เดาบ่หน้าจั่งซี้ข้อยเจ้าสักจักปี
มื้อนี้ก็สิบ่เจ็ดสิบกว่าอยู่ติพี่น้อง
โอ๊ย เว้าไปทั่ว เจ็ดสิบตัวสิบ่ได้นั่งวีลแชร์เต้นพู้นติ สาม สามสิเข้าสามสิบเก้าแล้ว
แม่นพี่น้องใกล้สิเข้าหลักสี่แล้วพี่น้อง
สามสิบเก้าปี แม่นค่ะ
ใกล้สิแต่ว่าเลายังสวยสาวอยู่เดะพี่น้องก็ยังก็สู้คักสู้เพื่อ
แม่นค่ะ
สู้เพื่อครอบครัวเพื่อคนทางหลังเนาะเพราะว่าพ่อแม่ก็
แม่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ้าน
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่าคือได้ยินข่าวว่าพ่ออีหลีเจ้ายังยังอยู่บ่
เสีย บ่ค่ะ เสียตั้งแต่ ตั้งแต่บอยอยู่ อยู่ ม. หนึ่ง เทอม เทอมสอง เกิดอุบัติเหตุแล้วตาย
อืม
เว้า เว้าได้อยู่บ่ตายโหง
เว้าได้
ตายโหงคน
เสียแล้วเนาะเสียแล้ว
แม่น
บัดนี้ก็บัดนี้แม่อยู่กับไผบัดนี้อยู่บ้านอยู่กับน้อง
อยู่กับน้องชาย แล้วก็อยู่กับเขาเอิ้นว่าพ่อเลี้ยง
อ๋อได้พได้แฟนใหม่แล้ว
แม่น
อ๋อก็พอได้มาอยู่เป็นหมู่เป็นหยังเนาะ
แม่น
อืม
ก็ต้อง จริงจริงแม่ก็บอกอยู่ว่าก็บ่อยากเอาดอก แต่ว่ามันก็บ่มีผู้ใดพา พาสร้างพาหยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลาแรงผู้หญิงเนาะ
อืมพาเฮ็ดพาอยู่พากินคือว่าล่ะเนาะผู้นำครอบครัว
เลาก็ต้องอยากได้ผู้ชายมาเป็นผู้นำแหน่จั่งซี้น่ะ
อืม อืม
ก็ต้อง
เอาสู้สู้นั่นล่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้เด้อแฟนคลับแฟนเพลง ฝากอ่าพี่บอยนำอีกจักคนเด้อพี่น้อง
แม่น
สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นปีแรกให้ถือว่าปีแรกแต่ว่าเพิ่นเคยอยู่มาก่อนแล้วปีหนึ่งก็มาเริ่มต้นใหม่มาสร้างสรรค์ผลงานไปนำกันพี่น้องก็คันมาก็มาให้กำลังใจเลานำแหน่ส่งกำลังใจให้ไก่ก็บ่คิดคือกันว่าเลานี่เสียงดีถือว่าเลาเสียงดีพอ
แม่นค่ะ เสียงดีแรง
อ่าใช้ได้เลยแหละพี่น้องอ่า
แต่ว่าตอนเรียน
ถูกดนตอกดนตรีไปอีกก็ก็สุดยอดแล้ว
ตอนเรียนหนังสือนี่เป็น
อืม
เป็น เป็นตัวแทนโรงเรียนอยู่เดะ
อืม
อันนี้เว้าความจริงเลยเป็นตัวแทนโรงเรียน
อืม
แต่ว่าร้องเพลงผู้ชาย
อืมสุดยอดเก่งเก่งเก่งเอาสู้สู้ไปนำกันหวังว่า
อืม ค่ะ
ก็สิมีมาหลอกมาลัยอยู่ดอกก็สิมีคนรักคนนั่นอยู่ดอกอืม
ฮักหนูแหน่เด้อฮักข้อย
อืม
ฮักผมแหน่เด้อครับ
เอ อๆๆดูแลกันไปเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
ชื่อบอยครับ เต้นแต่ว่าเต้นผู้หญิงเด้อ เต้นผู้หญิงนะคะ
นี่ล่ะ ค่ะแต่ว่าเต้นผู้หญิงล่ะครับพี่น้องเอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง
แม่นน่ะแต่ผู้ชายซื่อซื่อ
ก็เลยพากันนอนบ่หลับก็เลยมาสัมภาษณ์เลาเบิ่งเลาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนอยู่จั่งใดชื่อจั่งใดอายุเท่าใดเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ